สวัสดีชาวนักช็อปออนไลน์ทุกท่านด้วยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของซิมเน็ตกันบ้างนะครับเพราะว่ามีสมาชิกหลายคนนะฮะได้มีการสอบถามเข้ามาในเรื่องของการใช้งานด้านของซิมเน็ตนะฮะรายปีแล้วก็ในส่วนของด้านการโทรฟรีด้วย ผมก็เลยไปหยิบยกของตัวซิมนะครับมาราธอนของตัว AIS มาโดยที่ตัวนี้นะครับในรอบ1ปีหรือรอบ12เดือนของเขาเนี่ยนะฮะจะจ่ายเพียงแค่1ครั้งครั้งเดียวเท่านั้นก็คืออยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ในส่วนของตัวซิมตัวนี้ก็คือทางร้านของเขาจะมีการจัดส่งซิมไปให้ของทุกท่านยังหน้าบ้านเลยนะครับโดยที่ตัวซิมของมาราธอนของเขาเนี่ยคุณจะได้รับความเร็วนะครับอยู่ที่15เมกนะครับก็คือเน็ตปริมาณอินเทอร์เน็ตได้อยู่ที่100จิกต่อเดือนนะครับก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของทุกท่านโทรในเครือข่ายฟรีโทรทุกเครือข่ายฟรี60นาทีต่อเดือนนะครับระยะเวลาการใช้งานก็คือ1ปีเต็มๆเลยในส่วนของการทำงานตัวนี้โดยร้านที่ผมหยิบยกมาตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณเข้าไปกดติดตามนะครับจากร้านค้าคุณจะได้รับส่วนลดนะครับจากร้านค้าอีก20 บาททันทีนะฮะในส่วนของตัวนี้ก็ต้อง รอเข้าไปนะฮะดูในส่วนของ โปรของเขานะฮะว่าตอนนี้ยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับในส่วนของการทำงานมาพูดถึงในเรื่องของวิธีการยืนยันตัวตนกันบ้างการยืนยันหรือลงทะเบียนซิมเนี่ยให้คุณโหลดแอปนะครับ My AIS มาเข้าแอปกดเลือกเมนูเปิดใช้ซิมและเลือกภาษาไทยหลังจากนั้นก็ใส่ในส่วนของโค้ดซิมเข้าไปนะครับยืนยันตัวตนผ่านวิดีโอคอลสแกนบัตรประชาชนถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนด้วยเซลฟี่ใส่หมายเลขเพื่อรับ SMS แค่นี้ครับเสร็จเลยคุณสามารถที่จะเปิดใช้งานซิมเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือตัวนี้นะครับการทำงานของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะฮะในเรื่องของเน็ตเนี่ยนะครับคือคุณจะได้นะครับในทุกเดือนเดือนละนะครับ100จิกนะครับความเร็วนะครับความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ15 เมกขึ้นไปเนาะในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดทุกท่านได้ทำการสั่งซื้อนะครับผ่านช่องทางต่างๆแล้วนะครับก็รอรับนะครับสินค้าหลังจากนั้นให้ทุกท่านอาจจะทักหาไปร้านกลับไปที่ร้านค้านะครับเพื่อสอบถามวิธีการยืนยันตัวตนก็ได้นะครับก็ท่านใดที่สนใจลองดูตัวนี้ก็ได้นะครับนะ เพราะว่าก็เป็นซิมเน็ตซิมโทรเหมือนกันนะครับใครที่สนใจหรือสมาชิกท่านใดที่ได้สอบถามเข้ามาสรุปโดยรวมอีกครั้งซิมนี้นะครับจะให้นะครับความ เร็วนะครับมาอยู่ที่15เมกนะครับตลอดการใช้งานแล้วก็จะมี เปอร์เซ็นต์อินเทอร์เน็ตนะครับหรือมีอินเทอร์เน็ตต่อเดือนนั้นอยู่ที่เดือนละ100จิกนั่นเองนะครับนะโทรฟรีในเครือข่าย AIS โทรฟรีนะครับส่วนโทรนอกเครือข่ายโทรฟรี60นาทีต่อเดือนนะครับระยะเวลาการใช้งาน1ปีนะครับสามารถเลือกซื้อกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับนักช็อปออนไลน์ทุกท่าน